หลอนผีวิญญาณหลอน อยากหลอนต้องฟังเรื่องนี้
รับชมคลิปเสร็จแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
เกลียดเป็นโทษโกรธเป็นทุกข์ จงมีเมตตาต่อกัน สิ่งที่พลาดไปก็ให้อภัยกัน อยู่กันไม่เกินร้อยปี ก็ตายจากกันไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องหลอนผีวิญญาณหลอน ก็มีเรื่องเล่าสนุกๆ เกี่ยวกับพระพุทธรูปกินคนมาเล่าสู่กันฟัง ในชื่อตอน องค์พระปีศาจพระพุทธรูปกินคน เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้เคยรุ่งเรืองและเป็นที่รู้จักกันในฐานะ ชุมชนที่เคร่งครัดในศีลธรรม วัดประจำหมู่บ้านอยู่บนเนินเขา ก็เคยเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่สำคัญ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ในพระอุโบสถ เป็นงานศิลปะที่ได้รับการยกย่องว่ามีความละเอียดงดงามที่สุดในภูมิภาค แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่รู้ก็คือ กระบวนการในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เต็มไปด้วยความลึกลับและไม่บริสุทธิ์ ช่างปั้นพระที่ถูกว่าจ้างในตอนนั้น ชื่อว่านายช่างอิน เขาเป็นช่างที่มีชื่อเสียง แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความโลภ นายช่างอินต้องการให้พระพุทธรูปที่เขาสร้าง มีชื่อเสียงจนถูกยกย่องไปทั่ว เขาจึงลอบใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำในการสร้าง โดยการฝังเครื่องรางผีร้ายไว้ในองค์พระ การปลุกเสกพระพุทธรูปนั้นไม่ได้ทำตามหลักคำศาสนาที่แท้จริง แต่กลับมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเซ่นสังเวย เลือดสัตว์เพื่อปลุกพลังงานจากวิญญาณที่ชั่วร้าย นายช่างอินคิดว่าเขาจะสามารถควบคุมพลังงานเหล่านี้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อพระพุทธรูปสร้างเสร็จและมีการฉลองใหญ่โตในหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมในความงดงามขององค์พระ แต่ในคืนแรกที่แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องลงมา ชาวบ้านบางคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบประหลาดดังมาจากพระอุโบสถ เสียงนั้นเหมือนกับคนเรียกให้เข้าไปใกล้ๆ ไม่นานนัก คนแรกที่หายตัวไปคือพรานหนุ่มชื่อทิดแดง เขาออกไปล่าสัตว์ในป่า และเดินผ่านวัดในคืนที่พระจันทร์สว่าง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเขาอีกเลย หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านอีกหลายคนที่เข้าไปในวัดตอนกลางคืน ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ จนชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้วัด เด็กชายเก่งซึ่งมีอายุประมาณ สิบสอง ปี ผู้มีอุปนิสัยอยากรู้อยากเห็น เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวยากจน ในคืนนั้นเขาตัดสินใจแอบเข้าไปสำรวจวัด เพราะอยากรู้ว่าพระพุทธรูปองค์นั้นมีอะไรแปลกประหลาดจริงหรือไม่ เก่งถือไฟฉายอันเล็กและเดินขึ้นเนินเขาที่มืดมิดด้วยความกล้าหาญ เมื่อเขาเข้าไปใกล้พระอุโบสถ เก่งสังเกตเห็นว่าบรรยากาศข้างในเงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงแมลงหรือจิ้งหรีดก็ไม่มี เขานั่งซ่อนตัวอยู่หลังต้นเสาต้นหนึ่ง เพื่อคอยสังเกตการณ์ ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อแสงจันทร์กระทบองค์พระพุทธรูป เก่งเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ องค์พระที่นิ่งสงบ กลับเริ่มมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย พระเนตรที่เคยปิดกลับลืมตาขึ้น เผยให้เห็นดวงตาสีแดงเรืองรอง และแล้วพระพุทธรูปค่อยๆอ้าปากออก เสียงครางต่ำที่เหมือนกับเสียงสัตว์ป่าดังขึ้น เก่งจ้องดูด้วยความตื่นตระหนก ขณะที่ชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในวัดโดยไม่รู้ถึงอันตราย พระพุทธรูปเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ใช้พระหัตถ์คว้าตัวชายชราแล้วดึงเข้าไปในปาก เสียงกรีดร้องของชายผู้นั้นดังสะท้านไปทั่วบริเวณ ก่อนจะเงียบหายไป เก่งรีบวิ่งหนีกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต้นแรง เขารีบเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่และผู้ใหญ่ในหมู่บ้านฟัง ชาวบ้านบางคนไม่เชื่อ แต่หลายคนที่เคยได้ยินเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับพระพุทธรูป ก็เริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างผิดปกติจริงๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจึงตัดสินใจนิมนต์พระสงฆ์มาจากวัดอื่น เพื่อมาช่วยทำพิธีล้างคำสาป พวกเขารวมตัวกันในคืนหนึ่ง พร้อมกับสวดมนต์และโปรยน้ำมนต์ไปรอบๆพระพุทธรูป ในขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป พระพุทธรูปก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พระเนตรแดงก่ำและเสียงโหยหวนดังออกมาจากองค์พระ พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับองค์พระพยายามจะดิ้นรนขัดขืน และเมื่อพระสงฆ์สวดบทชำระล้างคำสาปถึงจุดสุดท้าย องค์พระก็ระเบิดออก เศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย เผยให้เห็นกองกระดูกจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ภายใน ชาวบ้านต่างยืนตัวสั่นด้วยความตกใจและสลดใจ หลังเหตุการณ์นั้น วัดแห่งนี้ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อีกเลย พระพุทธรูปองค์นั้นกลายเป็นตำนานที่คนรุ่นหลังเล่าขานกันต่อมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความโลภและการกระทำในทางที่ผิด จะนำพาหายนะมาสู่ทุกคน เรื่องราวของพระกินคนก็จบลงไปแล้วก็อยากฝากข้อคิดดีๆให้กับเพื่อนๆ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่ธุระของเรา ใครจะชั่วหรือเลว ก็เป็นกรรมของเขา ใครจะใส่ร้ายหรือนินทา ก็เป็นบาปของเขา รักษาใจของเราไว้ให้ดี มีเมตตา นิ่งสงบเย็นอยู่เสมอ ย่อมเป็นบุญของตัวเราเอง
ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆอยากฟังเรื่องหลอนเรื่องไหนสามารถเมนใต้คลิปได้ หรือถ้าเพื่อนๆอยากฝากเรื่องเล่าสามารถส่งเรื่องราวมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ช่องหลอนผีวิญญาณหลอนได้เลยนะคะ